ราโมน่าที่สุดแห่งนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลผิวพรรณ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการราโมน่าที่สุดแห่งนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลผิวพรรณ
สวัสดีค่ะ
รายการแรกและรายการเดียวนะคะ ที่จะแนะนำคุณผู้ชมถึงขั้นตอนการดูแลผิวพรรณแบบครบถ้วน ทั้งขั้นตอนของการทำความสะอาด การบำรุง แล้วก็การปกป้องค่ะ
ซึ่งรายการของเรานะคะก็จะทำให้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่สวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วยผลิตภัณฑ์ของราโมน่าค่ะ คุณผู้ชมคนไหนติดตามรายการอยู่สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกับเราทั้งสองคนได้นะคะ รวมถึงสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งสี่ห้า ค่ะ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ สอง หมายเลขนะคะ ตอนนี้ทาง call center เตรียมพร้อมรับสายและสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรา หมายเลขแรกนะคะ ศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ สอง สาม หก ค่ะ แล้วก็หมายเลขที่ สอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง สาม หก นะคะ ส่วนเว็บไซต์ค่ะ ติดตามความเคลื่อนไหว รวมถึงราคาสุดพิเศษต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ราโมน่า ขีดกลาง ที เอช ดอท คอม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สำหรับเดือนนี้เมษายนนะคะเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของปีเลยทีเดียว แสงแดดในปีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงแถมมลภาวะก็เยอะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วทราบหรือเปล่าว่าสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ของปัญหาผิวพรรณเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว มันก็มาจากแสงแดดนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการฟื้นฟูผิวพรรณของคุณผู้ชม ให้เรียกได้ว่ากลับมามีสุขภาพดี หรือว่าใครเกิดมายังไม่เคยมีสุขภาพดีมาก่อน วันนี้เนี่ยคุณจะได้รู้นะคะว่าผู้หญิงที่เขามีผิวที่ดี มีสุขภาพผิวที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร กับผลิตภัณฑ์ของราโมน่าซึ่งวันนี้เรามีมาแนะนำกันทั้งหมด ห้า ผลิตภัณฑ์ ซึ่งครอบคลุมกับ สาม ขั้นตอนในการดูแลผิวพรรณค่ะ
ใช่นะคะ ก็ สาม ขั้นตอนที่พูดไปว่าถ้าสมมุติเรามีการดูแลทั้ง สาม ขั้นตอนนี้เกิดขึ้นทุกๆขั้นตอนเราเต็มที่กับเขา ประสิทธิภาพหรือว่าประสิทธิผลที่เกิดขึ้นก็จะเกิดที่ผิวหน้าแล้วก็ผิวพรรณของเรานะคะ ว่ามันจะใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ดูมีออร่ามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ขั้นตอน สาม ขั้นตอนที่พี่หนอนบอกเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีอยู่ง่ายๆเลย ขั้นตอนแรกคือการของการทำความสะอาดผิวหน้า ทำความสะอาดผิวหน้ายังไงให้หน้าแบบสะอาดหมดจดเพื่อเตรียมพร้อมในการเข้า
อืม
step ที่สอง step ที่สองของเราก็คือในเรื่องของการบำรุงค่ะ
ค่ะ
บางคนอาจจะใช้ครีมกระปุกละเป็นหมื่น บางคนใช้ครีมกระปุกละเป็นร้อยแต่ประสิทธิผลที่เกิดจากครีมเป็นร้อยดีกว่าครีมเป็นหมื่นก็ได้
อืม อืม ค่ะ
เพราะผิวหน้าคนเรามันขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่มันจะถูกกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดปัญหาว่าทำผลิตภัณฑ์ของราโมน่า ราโมน่าออกมาให้อยู่ในมาตรฐานกลางที่สุด
อืม
สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสมนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวอยู่ก็ใช้ได้ไม่มีอาการแพ้
ค่ะ
ส่วน step ที่สามคือการปกป้องนะคะ
อืม
เราจะทำยังไงให้ผิวหน้าเราสามารถปกป้องแสงแดดได้ แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพผิวที่ดีขึ้นมาได้นะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งหมดสามขั้นตอนหลักๆที่เราจะพูดถึงกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และถึงแม้ว่านะคะหลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่นี่ เปิดตัวมาได้ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นกับราโมน่า
อืม
แบบนี้จะมั่นใจได้ขนาดไหน ขอบอกเลยนะคะว่าเบื้องหลังของผลิตภัณฑ์ราโมน่าเนี่ยนะคะ ก็เป็นการดูแลบริหารงานนะคะ โดยคุณกรณ์ณัฐวัฒน์เกื้อกูลพัฒนาพรนั่นเอง ซึ่งคุณกรณ์ค่ะก็เป็นผู้ที่อยู่ในวงการธุรกิจเครื่องสำอางมายาวนานกว่า สิบ ปี ที่ผ่านมาคุณกรณ์นะคะก็ได้มีการจับผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายหลากหลายแบรนด์ แล้วก็พัฒนาจนมีชื่อเสียงกันไปติดตลาดกันไปหลายยี่ห้อเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดเลยนะคะ คุณกรณ์ก็ได้มาจับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ราโมน่าแล้วก็พัฒนาแบบเต็มตัวเลยทีเดียว แล้วก็ได้ไปร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของผิวพรรณโดยตรงหนึ่งเดียวในเมืองไทยเลย ซึ่งก็มีการปรับสูตรขึ้นมาคุณผู้ชมให้เหมาะสมกับทุกสภาพผิวของคนไทยมากที่สุด อะไรที่ว่าดีอยู่แล้วเราพยายามพัฒนาให้ดีขึ้น หรืออะไรนะคะที่เสี่ยงว่าอาจจะมีบุคคลที่แพ้บ้างในบางกรณี
อืม
ตรงนี้เราตัดความเสี่ยงออกคือมั่นใจได้ว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้กับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสารสกัดต่างๆที่คุณกรณ์เอามาใส่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใคร ธรรมชาติมีแต่ให้ผลดีแล้วก็ให้คุณประโยชน์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เครื่องสำอางแบรนด์ไหนที่มีสารสกัดธรรมชาติเป็นส่วนประกอบที่สำคัญไว้ใจได้
อืม
มั่นใจได้ นั่นคือราโมน่าค่ะ สารสกัดบางตัวนำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะคะ อาจจะมีต้นทุนในการผลิตที่สูงหน่อย แต่ไม่จำเป็นว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์นั้นจะต้องราคาแพงตาม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราสามารถซื้อวัตถุดิบต่างๆมาได้ในปริมาณมาก เราสามารถลดค่าใช้จ่ายในการผลิตได้ เราเลยขายผลิตภัณฑ์ราโมน่าชนิดที่ทุกคนจับต้องได้ สามารถซื้อได้คุณภาพดีเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์
อืม
สินค้านำเข้ามา แต่ว่าราคาถูกแล้วก็ย่อมเยานั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะเอาล่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้ไม่รอช้า มาดูกันดีกว่านะคะว่าแต่ละขั้นตอนมีอะไรกันบ้าง แล้วก็วันนี้จะแนะนำอะไรคุณผู้ชมนั้นได้ชมกันบ้าง เริ่มกันก่อนเลยนะคะ กับโฟมล้างหน้าทองคำนี่ถือได้ว่าเป็น step แรกในการดูแลผิวพรรณ การจะบำรุงให้ได้ผลดี การจะปกป้องผิวให้ได้ผลดี อันดับแรกคุณต้องทำความสะอาดให้ได้ดีซะก่อน วันนี้ค่ะ แนะนำโฟมล้างหน้าทองคำนะคะ ให้ดูกันก่อนเลยว่าเนื้อโฟมเนี่ยอุดมไปด้วยทองคำบริสุทธิ์นี่โอ้โหเรียกได้ว่าค่ะเขาแบบเข้มข้นจริงๆ วิธีการใช้งานนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ทำใบหน้าของคุณให้เปียกหมาดๆก่อน แล้วก็นำโฟมล้างหน้าเนี่ยนะคะ แตะไปบนผิวพรรณของคุณ ห้า จุดด้วยกันอ่าประมาณนี้แล้วก็นวดคลึงทำความสะอาดไปในตัว แล้วก็นวดหน้าไปในตัวค่ะ
ใช่นะคะ ก็การล้างหน้าที่ถูกวิธีจะใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ วินาทีต่อหนึ่งใบหน้า นั่นหมายความว่าคุณพยายามนวดคลึงบนใบหน้าแล้วก็นับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณถึง สามสิบ วินาทีไล่ลงมาที่คอค่ะ ก็พยายามล้างที่คอด้วย เพราะว่าโดยธรรมชาติผู้หญิงทาแป้งที่หน้าก็ต้องทาแป้งที่คอใช่
ลามมาที่คอ
แต่คนจะไปล้างหน้าอย่างเดียวแต่ไม่ล้างคอไม่ได้ คอเหี่ยวกว่าหน้าก็จะไม่โอเค
อืม ใช่ค่ะ
นวดหน้าประมาณ สามสิบ วินาทีลามลงมาที่คอค่ะ เนื้อทองที่มันอยู่ในโฟมล้างหน้าจะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิว
อืม
แล้วทองเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วมันสามารถทำให้ผิวคุณเนี่ยมันยกกระชับได้เหมือนการร้อยไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าที่มันหย่อนคล้อย หน้าที่ตามแรงโน้มถ่วงนะคะ หน้าที่ไม่เรียวได้รูป ควรอย่างมากในการใช้โฟมล้างหน้าของเรา แล้วก็ได้ความขาวออร่าของทองที่ช่วยทำให้ผิวหน้าคุณไบรท์ขึ้น
อืม ค่ะ
สารสกัดตัวที่สองคือยีสต์ค่ะ เรามีการใส่ยีสต์ลงไป ตัวยีสต์สามารถกัดกินสิ่งสกปรกเชื้อแบคทีเรียเชื้อไรต่างๆที่ก่อให้เกิดสิว เพราะฉะนั้นใครไม่อยากมีสิวเพิ่ม
อืม
ใครมีสิวอยู่แล้วอยากจะให้สิวลดลง ควรใช้โฟมล้างหน้าของราโมน่า ตัวยีสต์จะสามารถกัดกินสิ่งสกปรกต่างๆได้เป็นอย่างดี หน้าสะอาดหมดจด สะอาดอย่างล้ำลึก เตรียมพร้อมในการบำรุงขั้นถัดไป ล้างหน้าเสร็จปุ๊บ สังเกตเลยหน้าจะขาวแล้วก็สว่างใสขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะดูนะคะว่าผิวเนี่ยดูสว่างขึ้นมีออร่ามากยิ่งขึ้น
อืม
อาจจะไม่ใช่แบบ
ใสเลย
อาจจะไม่ได้ขาวคุณผู้ชมแต่หมายความว่ามันจะมีความเป็นเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
จะไม่ได้อารมณ์แบบ ใส ใช่
แล้วใบหน้าก็ไม่ได้ตึงไม่ได้แห้งกร้านคุณผู้ชม จะแบบว่าสัมผัสได้ว่ามีความนุ่มนวล แล้วก็รู้สึกได้ว่ามีความสะอาดจริงๆ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่บอกว่าเอ๊ะแบบนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของกลิ่นมันจะทำร้ายไหม
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยแพ้กลิ่นต่างๆที่มาจากสารเคมีตรงนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ
อือหือ
โฟมล้างหน้าทองคำมีกลิ่นที่หอม แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ ไม่ได้มีการใส่หัวน้ำหอมหรือสารเคมีที่ทำให้มีกลิ่นหอมแต่อย่างใด เหล่านี้เป็นกลิ่นหอมที่สกัดมาจากสารธรรมชาติค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องของผิวมัน รูขุมขนกว้างค่ะ อาจจะใช้เวลามากกว่า สามสิบ วินาทีนะคะในการดูแลผิวพรรณในขั้นตอนของการทำความสะอาด เมื่ออาจจะใช้เวลาสักหนึ่งนาทีหรือว่ามากกว่านั้น พอล้างออกปุ๊บจะสัมผัสได้เลยนะคะว่าความมันบนใบหน้าการผลิตน้ำมันระหว่างวันเนี่ยจะลดลง แล้วก็รูขุมขนเนี่ยจะเล็กขึ้นกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่นะคะ ก็วิธีการของโฟมล้างหน้าก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนนะคะ ก็แต่ถ้ายังเป็นเคล็ดลับของปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยชอบล้างหน้าแล้วก็ส่องกระจกไปด้วย คือบางคนก็อาจจะลมล้างหน้าคือยืนเข้าไปในโซนที่เป็นที่อาบน้ำเลย
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ล้างแบบนวดนวดไปทั่วหน้าเราไม่รู้ไงคะแต่ว่าถ้าใครมีปัญหาตรงไหนเป็นพิเศษอย่างปุ๋ยปุ๋ยจะรู้ว่าเอ้ยช่วงมีประจำเดือนเนี่ยเอ่อเม็ดสิวจะชอบขึ้นบริเวณใต้คาง
หลับหูหลับตา อืม อ่า
ปุ๋ยก็ใช้วิธีการล้างหน้าแบบหน้ากระจกคือพยายาม
อืม เน้นเหรอ
ล้างหน้าแล้วก็เน้นตรงบริเวณที่จะเป็นสิวเนี่ยค่ะเพื่อจะได้แบบกำจัดพวกเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้ออะไรต่างๆแล้วสิวมันก็จะยุบได้เร็ว อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับส่วนตัว
อืม
หรือบางคนคือใช้วิธีการแบบพอกไว้แล้วก็ไปฟอกสบู่ก่อนแล้วค่อยกลับมาล้างน้ำอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันอืม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่แต่งหน้าค่ะ ถ้าเกิดเป็นเครื่องสำอางแบบไม่กันน้ำนะคะ แบบธรรมดา รับรองว่าโฟมล้างหน้า step เดียวเอาอยู่ ล้างได้อย่างหมดจดค่ะ แต่สำหรับใครที่ใช้พวกมาสคาร่า อายไลเนอร์แบบ waterproof อันนี้ต้องพูดความจริงเลยนะคะ ว่าอาจจะล้างแบบไม่หมดจดเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้พวก
อืม
oil หรือว่าที่เขาล้าง
ค่ะ
makeup remover ต่างหากก่อน
อือหือ
แล้วก็ค่อยใช้โฟมล้างหน้าอีกขั้นหนึ่งอีก step หนึ่งก็จะสะอาดหมดจดค่ะ
ใช่นะคะ เดี๋ยวมาดูราคาของโฟมล้างหน้าการจัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้สั่งซื้อสองหลอดราคาคุ้มมากหนึ่งหลอดปกติ
ใช่แล้วค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สั่งซื้อสองหลอดราคาเต็มคือ หนึ่ง พันเก้าร้อย นะคะ พิเศษวันนี้เลย สอง หลอดสำหรับโฟมล้างหน้าเอาไปแค่ หนึ่งพัน กับอีก สิบ บาทเท่านั้นเอง
คุ้มมากเพราะว่าหนึ่งหลอดค่ะใช้งานได้ยาวนานกว่าหนึ่งเดือนกว่าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นซื้อไปสองหลอดนี้ลืมเลยกว่าจะซื้ออีกครั้งหนึ่งเนาะเอาล่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งขั้นตอนคุณผู้ชมอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการปฏิบัติผิวแบบขั้นกว่าคือล้ำลึกลงไปอีกก็คือว่าไม่ต้องบ่อยคุณผู้ชมไม่ต้องทำทุกวันนะคะสัปดาห์หนึ่งครั้งถึงสองครั้งก็เพียงพอกับการบำรุงผิวหน้าไปในตัวแล้วก็เป็นการทำความสะอาดอย่างล้ำลึกไปในตัวกับมาสก์ทองคำค่ะ
ใช่ ใช่นะคะ อันนี้จะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ชอบเข้าสถานเสริมความงาม ชอบดูแลตัวเองเป็นพิเศษ แล้วก็มีความรู้สึกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะวิธีการในการปฏิบัติผิวหน้าให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้
อืม
ผิวตึงขึ้นได้ นั่นคือวิธีการมาร์กหน้าด้วยส่วนผสมที่มีทองคำเป็นเป็นส่วนประกอบหลัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราโมน่าเลยทำมาร์กทองคำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาริ้วรอย หน้าไม่เรียบเนียน หน้าไม่ขาวใส พักผ่อนน้อยนะคะ หรือว่าปัญหาผิวอื่นๆที่เป็นปัญหาที่รู้สึกว่ามันไม่สวยถ้ามันอยู่กับเรา
อืม
ก็ควรใช้วิธีการมาเพื่อเป็นการแก้ปัญหา เลยมีการผลิตมาร์คสูตรเข้มข้น แล้วก็มีการใส่ทองบริสุทธิ์ลงไปในเนื้อมาร์คของราโมน่า ก็วิธีการเนี่ยเมื่อกี้พี่หนอนบอกแล้วว่าใช้ประมาณ สอง ครั้งต่อสัปดาห์เพียงพอแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าระยะในการทำงานต่อ หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
อืม
คือคุณมาร์กไว้ให้ทั่วหน้าค่ะ แล้วก็นอนไปทั้งคืน
ค่ะ
ตื่นเช้ามาเนี่ยความเข้มข้นของทองจะซึมเข้าสู่หน้า แล้วก็คุณประโยชน์ต่างๆ นอกเหนือจากทองที่อยู่ในมาร์คของเราก็จะทำงานตลอดทั้งคืนนะคะเดี๋ยวปุ๋ยจะให้ดูเนื้อของเนื้อมาร์กนิดนึงว่ามันจะมีความเข้มข้นแล้วก็สีเหลืองทองอาราม
อืม อร่ามมากนี่มีความเข้มข้นสูงค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าไม่มีการไหลเยิ้ม
มากๆนะคะอ่ะ อืมนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะ อันนี้เปรียบเสมือนว่าหลังมือปุ๋ยเป็นผิวหน้านะคะ วิธีการก็คือ มาร์คให้ทั่วใบหน้า
ค่ะ
เท่าๆกันก่อนทั้งหน้าเลยนะอ่ะโอเค
อืม ค่ะ
ต่อมาใครมีปัญหาตรงไหนเป็นพิเศษหน่อยทาชั้นที่สองเพิ่มเติมไปค่ะทำได้อ่า
อย่างเช่นเป็นสิวตรงหน้าผากก็เน้นตรงหน้าผากเป็นพิเศษมีสิว่ที่ขอบจมูกก็เน้นตรงขอบจมูกพิเศษอะไรเหล่านี้เป็นต้นสิวเซียน
ใช ยิ่งตรงไหนสิวเซียนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อ่า
ถูกต้องค่ะแล้วก็ภายในหนึ่งคืนค่ะวันรุ่งขึ้นลอกมาร์กออกคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าใบหน้าของคุณเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสิวที่มีจะค่อยๆยุบลงค่ะคือเคยมาแล้วไงสิวกำลังบวมเลยคือคิดว่ากำลังเป่งได้ที่เลยก็เลยแตะมาสก์ทองคำเฉพาะจุดไปวันรุ่งขึ้นยุบค่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยต้องเรียนตามความจริงเลยนะคะว่ามาสก์ทองคำของราโมน่าทำได้แล้วก็คนเป็นสิวก็สามารถใช้ได้ด้วยสิ่งที่สามารถทำให้เขามีประสิทธิภาพดีขนาดนี้นะคะเพราะว่านอกเหนือจากสารสกัดที่มาจากทองคำบริสุทธิ์แล้วก็ยังมีสารสกัดจากยีสต์นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกแถบเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งตรงนี้เหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเจ้าสาหร่ายทะเลน้ำลึกเนี่ยค่ะจะไปช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเซลล์ผิวเพราะฉะนั้นผิวแพ้ง่ายอาการเหล่านี้เนี่ยก็จะหายไป
อืม กำลังจะเป่งถ้าอ่า
พร้อมทั้งเขายังสามารถต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีด้วย การที่คุณเนี่ยนะคะ ไปเจอแสงแดดมากๆ อาจจะทำให้หน้าแก่เร็ว ผิวพรรณอักเสบได้ ตรงนี้เนี่ยจะไปช่วยได้ ก็จะไปชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวต่างๆ แล้วก็สำหรับในส่วนของใครนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยผิวเราก็ขาว หรือผิวเราก็เนียนนะ แต่ทำไมมันดูไม่ค่อยมีสุขภาพ ดูไม่ค่อยมีเลือดฝาดเลย
อืม
ตรงนี้จะไปกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนังค่ะ ทำให้ผิวพรรณของคุณดูเปล่งประกายมีเลือดฝาดมากยิ่งขึ้น
ใช่นะคะ ก็นอนยาวไปทั้งคืนค่ะ นอน หก ชั่วโมง ตื่นเช้ามาลอก นอน แปด ชั่วโมง ตื่นเช้ามาลอก นอนตื่นซะเที่ยงเลยกินไป สิบ กว่าชั่วโมง ก็ปกตินะคะ
เคยทำแล้วจ้า
นะมันก็จะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมาก
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าประสิทธิภาพ หกถึงแปด ชั่วโมงทำงานได้แล้ว นอนเกินจากนั้นไปถือว่าเป็นกำไร
อืม
นะคะ
ค่ะ
ตัวเนื้อมาร์กเนี่ยมันก็จะสามารถดึงเอาสิ่งสกปรกต่างๆออกมา ทองซึมสู่ผิวเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ หน้าคุณก็จะขาวขึ้น ตื่นเช้ามาสังเกตได้เลย รูขุมขนตรงไหนที่กว้างอยู่จะรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นผิวหน้าที่มันหมองคล้ำ
อืม
รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้นอนมาหลายคืน ปาร์ตี้บ่อยๆ ควรมาร์กอย่างมาก ตื่นเช้ามารู้สึกว่าเฮ้ย หน้าเรามันเหมือนพักผ่อนอย่างเพียงพอเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันสามารถเข้าไปปฏิบัติผิวของคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดี
อืม
ทองก็ค่อยทำงาน แล้วก็สารสกัดต่างๆ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันเข้มข้นแบบนี้คุณใช้แค่สองครั้งต่อสัปดาห์เพียงพอแล้ว
ค่ะ
นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่เป็นพระเอกหรือว่าเป็นไฮไลท์ของราโมน่า แล้วก็
อืม
ฮิตมากกับคนในทุกสภาพผิว เพราะว่าใช้ไปแล้วไม่แพ้อืม
ถูกต้องรอยฝ้ารอยกระจุดด่างดำรอยแผลเป็นจากสิวจะหายเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย ไม่เชื่อต้องพิสูจน์เองค่ะ ยิ่งราคาตอนนี้ยิ่งน่าท้าพิสูจน์มากๆเลยนะคะ กับโฟมอ่ามาสก์ทองคำของเราค่ะคุณผู้ชม หนึ่งหลอดจากปกติค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เราลดให้เหลือหลอดละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น แล้วก็หนึ่งหลอดเนี่ยใช้งานได้อย่างยาวนาน สามารถมาสก์หน้าแบบเต็มหน้าเนี่ยนะ ได้ สิบ ครั้งขึ้นไปเลยทีเดียวหรือใครเคยใช้แล้วติดใจอยากจะซื้อเบิ้ลไปเลยแนะนำกับโปรโมชั่นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้มาสก์ทองคำไปแบบหนึ่งแถมหนึ่ง เท่ากับว่าได้ไปถึงสองหลอด แถมฟรีให้เลยนะคะ ครีมบำรุงผิว Derma White Advanced Cream ซึ่งเป็นครีมบำรุงที่จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยแลดูขาวกระจ่างใสขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เรามอบให้ฟรีไปเลยนอกเหนือจากนี้นะคะ คุณยังได้รับสิทธิ์แลกซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆของราโมน่าตัวไหนก็ได้จ่ายในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่นะคะ ก็ตัวที่แถมตัวเดอร์มาไวท์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ผิวหน้าคุณดูสุขภาพดีขึ้นได้ แล้วก็เห็นผล หนึ่ง สัปดาห์ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเดอร์มาไวท์กันนะคะ มันจะเป็นเนื้อเซรั่มแล้วก็ใช้ไปแล้วแบบโอ้ยคือคืนแรกรู้สึกแบบไอ้หน้าหน้าเนียนๆหน้าแบบเด้งดึงเด้งดึงแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ดูกันก่อนเลยนะคะ นี่ก็เป็น ในส่วนของ Derma White Advanced Cream นั่นเองค่ะ จะเรียกว่าเป็นครีมบำรุงแบบ Intensive ก็ได้นะ เพราะว่าหนึ่งสัปดาห์ก็จะเห็นผลแล้วความขาวกระจ่างใสจะมาเยือนคุณอย่างรวดเร็ว
อ่า ค่ะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องของสิวก็จะลดลง หรือว่ารอยฝ้ากระจุดด่างดำเหล่านี้จะค่อยๆจางหายไปเมื่อใช้ครีมตัวนี้อยู่เป็นประจำค่ะ อย่างที่น้องปุ๋ยบอกเลยเนื้อครีมของเขาจะเป็นกึ่งๆเหมือนเนื้อเจลผสมเซรั่มที่บอกว่าเป็นเซรั่มด้วยเพราะว่าเขามีความเข้มข้นสูงคุณผู้ชม ในการผลิตนะคะ ทุกขั้นตอนของราโมน่าเราพิถีพิถันถึงแม้ว่าการลงทุนในการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจะแพงขนาดไหน แต่เราก็ยอมลงทุนค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่างตัวนี้เนี่ยเนื้อเจลเนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นแบบบางเบาใสๆไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ เพราะว่าอนุภาคในการผลิตเนี่ยเล็กมาก เพราะฉะนั้นค่ะคุณประโยชน์ที่อยู่ในครีมตัวนี้จะซึมลึกเข้าสู่ผิวบำรุงได้ลึกซึ้งถึงชั้น ดี เอ็น เอ เลยค่ะ
ใช่นะคะก็สารสกัดที่อยู่ในตัวของ Derma White เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ การทำให้ชั้นคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินมีความแข็งแรงพอเวลาเราใช้ไปหน้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยตึงขึ้น
อืม
เนียนขึ้นนะคะคือโปรตีนธรรมชาติที่อยู่ในสารสกัดของ Derma White เนี่ยมันจะทำให้พวกชั้นโปรตีนนะคะชั้นอิลาสตินคอลลาเจนต่างๆมีการทำงานมากยิ่งขึ้นรวมถึงเซลล์ผิวไหนที่มันตายแล้วเนี่ยมันก็จะปลุกการทำงานขึ้นมาอีกรอบนึงก็เลยทำให้ผิวคุณมันตึงๆกลับไปเป็นผิวเด็กอีกครั้ง
อืม
ส่วนสารสกัดอีกหนึ่งตัวค่ะที่มีการใส่ไปคือวิตามิน บี สาม
ค่ะ
วิตามิน บี สาม เนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบการไหลเวียนเลือดที่ดีนะคะใครอยากหน้าขาวอมชมพูและรู้สึกว่ามีสุขภาพดีหน้าดูมีน้ำมีนวลก็ควรจะใช้ตัวนี้ค่ะวิตามิน บี สาม จะช่วยระบบการไหลเวียนเลือดที่ดีนะคะสองตัวนี้ทำงานผสมผสานไปใช้เช้าเย็นทุกวันประจำสม่ำเสมอผลลัพธ์เกิดขึ้นนะคะจนคุณสัมผัสได้อืม
อืม ใช่แล้วหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบธรรมชาติด้วยสำหรับครีมบำรุงผิว Derma White Advanced Cream ค่ะคุณผู้ชมกระปุกละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แนะนำให้ซื้อ สอง กระปุกไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้ทุกวันทั้งเช้าแล้วก็เย็นค่ะ ก็ สอง กระปุกรับไปในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท จากราคาเต็ม สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งถือว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆ หรือใครบอกว่าอยากจะได้ Derma White แบบฟรีๆแล้วก็อยากจะได้มาสก์ทองคำด้วย
อือหือ
ก็แนะนำโปรเมื่อสักครู่นี้ มาสก์ทองคำหนึ่งแถมหนึ่งในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เรามอบครีมบำรุงผิว Derma White ให้ฟรีเลยอีกหนึ่งกระปุกมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นอกเหนือจากนั้นยังได้สิทธิ์แลกซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆ ตัวไหนก็ได้ หรืออยากจะซื้อ Derma White ซ้ำก็ได้ ก็จ่ายเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่ออีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เหมาะมากเลยกับช่วงสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ไทยเนี่ยค่ะที่ต้องมีการสาดน้ำปะแป้งนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จำเป็นจะต้องมีการเตรียมผิวหน้าเพื่อพอเวลาใครคือเขาสาดน้ำมาเราก็ทนได้สู้ได้นะคะ
อ่า เออ ซื้อได
อารมณ์แบบสีทนได้
้ ไม่หนีน้ำ
คำว่าทนได้ที่นี้คือไม่ได้ทนน้ำนะคะ คือสามารถทนต่อสภาพต่างๆ แล้วก็ทำให้หน้าเรายังสวยอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
อืม
คราวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวไหนล่ะ มันต้องหนึ่งมันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่กันน้ำสองมันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถกันแดดได้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องออกนอกสถานที่ คราวนี้มันจะมีอยู่หนึ่งตัวค่ะที่ปกป้องแสงแดดด้วย แล้วก็บำรุงรวมถึงทำให้ขาวขึ้นทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณใช้
ค่ะ
นั่นคือตัว Whitening Protection Sunscreen เอส พี เอฟ หกสิบ กระปุกสีชมพูที่ถืออยู่นะคะ อันนี้เนี่ยพอเวลาคุณทาไปปุ๊บ หน้าคุณจะกระจ่างใสขึ้นหนึ่ง step ในทันที
อืม
อันนี้ทำมาเป็นสูตรปราศจากน้ำมัน นั่นหมายความว่าคุณทาไปตลอดทั้งวันหน้าคุณจะไม่ไม่มันไม่เยิ้มแล้วก็สามารถกันน้ำได้
ยื มอืม
อ่าเป็นเนื้อมูสค่ะ สี เอ่อประมาณแบบเป็ดเบจนิดนึง สามารถปรับได้กับทุกสภาพผิว
ค่ะ อ่า
สามสีผิวเป็นสามสีผิวหลักนะคะ สีผิวที่หนึ่งขาวอยู่แล้วใช้ไปออร่ามากขึ้น
อืม
step ที่สองผิวสองสีหรือผิวผสมค่ะ สามารถใช้ได้มีการปรับแล้วก็ทำให้ผิวคุณมันดูกระจ่างใสดูขาวขึ้น
ค่ะ
กลุ่มที่สามค่ะเป็นคนผิวเข้มผิวคล้ำ ผิวเกรียมแดดมากๆเลย ก็กลัวว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำให้ขาวแล้วมันจะเขียวไหม อันนี้สามารถใช้ได้ปุ๋ยกล้าการันตีนะคะ เพราะว่าแม่ปุ๋ยก็ผิวเข้มเหมือนกัน
อืม
ใช้ไปหน้าจะไม่ลอยเลยนะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ
ค่ะ
ใช้แค่นิดเดียวพอนะคะ
อืม
ก็ทา ซึ่งวิธีการก็แตกต่างกันไป บางคนทาห้าจุด แล้วเกลี่ยให้ทั่วใบหน้า บางคนใช้วิธีการพยายามเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าก่อนตบๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วค่อยแบบทีเดียวอ่า
อืม ก็ลูบไล้ไปนะคะ
แล้วแต่
แต่ว่าต้องบางเบานะคุณผู้ชม ลูบไล้แรงเดี๋ยวหน้าจะเหี่ยวเร็ว
อืม
สิ่งที่เขาทำได้ในเรื่องของการปกป้องแสงแดดนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของอัญมณีสีชมพูหรือว่า tourmaline powder ตัวนี้จะสามารถเหนี่ยวนำประจุไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ก็เลยสามารถสะท้อนความร้อนของรังสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ยู วี เอ ยู วี บี หรือว่าอินฟราเรดนะคะ แล้วก็ป้องกันได้ในระดับลึกเลยทีเดียวค่ะนอกเหนือจากนี้ในส่วนของการบำรุงเขาบำรุงได้ตลอดทั้งวันที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ เอ เอ ทู จี นะคะ ซึ่งเป็นวิตามินซีตามธรรมชาติที่ดีที่สุดนั่นเอง ตัวนี้ค่ะจะไปค่อยๆทำปฏิกิริยากับผิวหน้า ก็จะค่อยๆคลายวิตามินซีออกมาอย่างช้าๆ ช้าๆ ก็เป็นการช่วยลดเม็ดสีด้วยคุณผู้ชมไปยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานิน ก็จะทำให้รอยดำรอยฝ้ารอยกระ หรือว่าความหมองคล้ำของคุณเนี่ยก็ค่อยจางหายไป แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดเพิ่มอีกด้วย นอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ก็ยังไปช่วยกระตุ้นในการสร้างอิลาสติน คอลลาเจน ทำให้ผิวพรรณของคุณแข็งแรง มีความยืดหยุ่น แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้มีความพิเศษ เพราะว่าเขาค่อยๆปล่อยออกมาอย่างช้าๆ ช้าๆ เพราะฉะนั้นก็เหมือนว่าก็เป็นการทำงานแบบตลอดทั้งวันนั่นเอง
ใช่นะคะอ่ะหลังมือปุ๋ยคือผิวหน้าหลังจากการทาบำรุงพร้อมปกป้อง เอส พี เอฟ หกสิบ ไป มันสามารถเพิ่มความขาวได้หนึ่ง step เมื่อกี้ที่ปุ๋ยบอก ทำงานในสตูดิโอเจอแสงไฟต่างๆ พอเวลาคุณทำงานหน้ากล้อง วิทำไมหน้าคนนี้ขาวใสจังเลย
อืม
นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปกปิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยทำให้ผิวคุณมันดูแบบ bling ขึ้น แต่ว่าใครที่ไม่ได้ทำงานผ่านหน้าจอทีวีนะคะ ก็คือออกนอกสถานที่พบปะผู้คนต่างๆ ก็จะเหมือนแบบคล้ายๆกับคุณทารองพื้น แต่ไม่ได้ทาเพราะมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใช่ค่ะ
นะคะ มันก็สามารถทำให้ผิวคุณนวลเนียนและขาวแบบนี้อยู่ได้ตลอดทั้งวันเลย แล้วไม่จำเป็นจะต้องทาแป้งทับ คือทาตัวเนี้ยเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วก็ปัดออนได้เลย หรือว่าทาเสร็จแล้วอาจจะมีการแต่งหน้าอ่อนๆเพิ่มก็ทำได้อ่า
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ใช้ก่อนนอนได้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีส่วนผสมสิ่งใดที่จะทำให้คุณเนี่ยอุดตัน เหมือนพวก
ใช่
บี บี ครีม อันนั้นก็คือมีการปรับสีผิวด้วย แต่ว่าก็เป็นการทำให้ผิวพรรณของคุณอุดตัน แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมบำรุงที่สามารถปรับสีผิวได้ เพราะฉะนั้นจึงสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ส่วนราคาแนะนำให้ซื้อสองกระปุก ยิ่งหน้าร้อนนี้ ซัมเมอร์นี้ควรจะต้องซื้อติดบ้านไว้เลยค่ะหนึ่งกระปุก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เมื่อซื้อสองกระปุกจาก สองพันห้าร้อย เราขายให้คุณเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่ ร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้น
อืม
เรียกได้ว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆ เอาล่ะ ตอนนี้มาต่อกับอีกหนึ่ง step สุดท้ายค่ะ เป็นขั้นตอนของการปกป้องแบบลึกซึ้งมาก เพราะว่าตัวนี้สามารถกันแดดได้ถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยทีเดียวกับ Sun Protection Perfect White พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ หลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะเมื่อมันสามารถกันแดดได้ถึง หนึ่งร้อย เท่าเป็น เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย แบบนี้เนี่ย จะต้องมีความเหนอะความเหนียวหนึบหนับหนาเตอะอย่างแน่นอน แต่ไม่ได้เกิดขึ้นเลยกับผลิตภัณฑ์ของราโมน่า ตัวนี้เป็นขวัญใจของหนอนมาก เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใช้กันแดดแบบ เอส พี เอฟ สูงๆอยู่แล้วคุณผู้ชม พอมาเจอตัวนี้รักเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำได้นอกเหนือจากการปกป้องแสงแดดได้ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าของคุณเหนียวเหนอะหนะแล้วเนี่ย ก็ยังปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นได้ทันทีที่ใช้
ใช่นะคะ มันจะขาวขึ้นเลย แล้วก็พยายามตบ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 หน่อยนะคะ มันจะเป็นเคล็ดลับของตัว เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย เพราะว่ายิ่งตบเนี่ยมันจะยิ่งมีน้ำมีความชุ่มชื้นขึ้น เหมือนที่บอกว่าคนไทยเนี่ยพอเวลาทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมา พยายามจะเอาน้ำมันออก เพราะรู้ว่าคนไทยเนี่ยอยู่ในสภาวะอากาศที่ร้อนแล้วน่าจะมัน
อืม
พอดึงเอาน้ำมันออกค่ะ มันเลยการทำให้ครีมทุกตัวมันแห้งไปซะหมด ผิวมันก็เลยดูไม่มีน้ำมีนวล ราโมน่าก็เลยรู้สึกว่าถ้าเอาน้ำมันออกควรใส่น้ำเพียวๆลงไปในผลิตภัณฑ์เพื่อทำให้หน้าคุณมีความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นพอเวลาคุณทาตัว เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย ไปมันจะมีความชุ่มชื้น เอ่อ อิ่มน้ำอยู่ที่หน้า แล้วก็ได้ความขาวสว่างใสขึ้นด้วยเออ
อืมบางคนอยากได้ขาวมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้อีกคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะลอยหรือว่าหน้าจะเหนียวเหนอะหนะเพราะว่านี่บอกเลยนะคะว่าไม่มีความเหนียวเหนอะหนะที่สำคัญกันน้ำด้วยอย่างที่เราเคยโชว์ว่าถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะโดนสาดน้ำหรือว่าเหงื่อจะไหลในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยิ้มหรืออะไรใดๆเพียงแค่คุณซับออกค่ะ
อืม
ความขาวความกระจ่างใสความเนียนก็ยังคงอยู่เช่นเดิม
ใช่นี่เลย
อืม
อันนี้คุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าราคาพิเศษเลยต้อนรับสงกรานต์นะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวดูราคากันนะคะอ่าสำหรับครีมกันแดดนะคะ
อะดูราคากันดีกว่า
ก็หนึ่งหลอดปกติจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทสั่งซื้อสองหลอดราคาเต็ม
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แต่วันนี้พิเศษเลย สองหลอดรับไปแค่ เก้าร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นอืม
สุดยอดแต่อยากจะสวยครบสูตรแบบสาวราโมน่าแนะนำให้ใช้ครบเซตของเรานะคะซึ่งก็ครบถ้วนทั้งสามขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าทองคำมาสก์ทองคำเดอร์มาไวท์ครีมบำรุงพร้อมปกป้อง เอส พี เอฟ หกสิบ กระปุกสีชมพูรวมไปถึงกันแดด เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย ทั้งหมดนี้ราคาเต็ม หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะแต่ว่าเราจัดโปรโมชั่นจำหน่ายให้คุณไปเลยในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ หรือว่าใครสั่งซื้อแยกชิ้นก็ได้ในกรณีที่ผลิตภัณฑ์บางตัวหมดนะคะโฟมล้างหน้าหมดก่อนเพื่อนเลย
อืม
เดอร์มาไว้หมดก่อนเพื่อนเลย สามารถซื้อแยกชิ้นได้ก็จะมีราคาเป็นส่วนลดเหมือนกัน สั่งซื้อหนึ่งกล่องของราโมน่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สั่งซื้อสองกล่องลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อสามกล่องลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครสั่งซื้อตั้งแต่ห้ากล่องขึ้นไปก็ลดให้ทันทีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ
สุดยอด แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากสวยครบสูตรแบบคูณสองนะคะ ก็คือได้รับผลิตภัณฑ์ของราโมน่าอย่างละสองชิ้น เท่ากับว่าครบเซตเนี่ยก็รับไปเลยสิบชิ้น จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นส สองพันสองร้อยหกสิบ บาท แต่ว่าเราจัดโปรโมชั่นท้าลมร้อนในช่วงนี้เลย ฮอตยิ่งกว่ากับราคานี้ เหลือเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่นะคะ เบอร์โทรศัพท์สองหมายเลขนะคะ ตอนนี้ call center มีการแจ้งมาว่าตอนนี้สายก็กำลังแบบว่าซ้อนกันมากเลยโทรศัพท์ไปได้ก่อนค่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้าสมมติโทรไปไม่มีปลายทางรับสายไม่ต้องเออตกใจนะคะ เดี๋ยวจะมีทาง
อืม
call center โทรกลับ ตอนนี้ลูกค้าเยอะมากนะคะ มีสองหมายเลขนะ ศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ สอง สาม หก และ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง สาม หก สองหมายเลขนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
ใช่แล้วค่ะ อืมแล้วก็อย่าลืมโปรโมชั่นมาสก์ทองคำของเราด้วยก็แล้วกัน หนึ่งหลอด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้รับส่วนลดไปเลย ตอนนี้เราจำหน่ายให้คุณเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท หรือใครชอบติดใจอยากซื้อ สอง หลอดเลย ก็โปรนี้ลดแลกแจกแถม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณจะได้มาสก์ทองคำไป สอง หลอด ได้เดอร์มาไว้มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งกระปุก แล้วก็ยังได้รับสิทธิ์แลกซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆของราโมน่าตัวไหนก็ได้ อยากจะเบิ้ลเดอร์มาไว้อีกตัวหนึ่งก็ได้ คุณผู้ชมก็จ่ายเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่นะคะ ก็โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็จริงๆขยายเวลามาสำหรับโปรโมชั่นประมาณปลายเดือนมีนาที่ผ่านมาแล้วจนมาถึงเดือนเมษายนนะคะก็ยังมีการใช้โปรโมชั่นนี้อยู่เพื่อเป็นการให้ของขวัญในเทศกาลดีๆแบบนี้
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าบางคนแบบเอ้ยเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ถ้าเขามีการเปลี่ยนโปรโมชั่นอันนี้ตัวพิธีกรเองเราก็ไม่ทราบนะคะ
อ่า
ว่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ แต่ว่าราคาอันนี้ถือว่าโอเคละนะคะคุณสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลย
ค่ะ
ดูรายการอยู่รู้สึกว่าเอ้ยบางอย่างบางคำถามที่อาจจะไม่ได้ไปตรงประเด็นคุณ แต่คุณอยากรู้เรื่องนั้น โทรศัพท์ไปที่ call center ได้ แล้วก็พูดคุยอย่างละเอียด เรามีการให้บริการนะคะ ในเชิงความรู้เทคนิคต่างๆ แล้วก็รู้ว่าทุกคนอยากจะมีผิวที่ดีขึ้นแน่นอนอืม
อืม ถูกต้องค่ะ หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ในเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ราโมน่า ขีดกลาง ที เอช ดอท คอม หรือว่าใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ราโมน่า สองพันสิบสี่ ก็ได้ หรือว่าแอดไลน์มาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ก็ไป search ไอ ดี พิมพ์คำว่า ราโมน่า ขีดกลาง แล้วก็ ที เอช ค่ะ
ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึงแล้วกันมาร์กได้ไหมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะปุ๋ยทาไว้จริงๆระยะเวลามันประมาณ
แห้งไหมวันนี้
ยี่สิบ นาทีมันก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ คือแห้งก็คือลูบไปแล้วมันไม่เปื้อนมือนะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะลอกได้หรือเปล่านะคะเออน่าดูแล้ว
อ่ะ วันนี้อาจจะค่อนข้าง ดูจะลอกไม่ค่อยได้
<laughs> ยังดูเปียกอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่า
ใช่แล้วด้วยเวลาที่น้อย
ใช่ พอเวลาการทำงานเนี่ยประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงตื่นเช้ามามันจะแบบดึงเอาสิ่งสกปรกต่างๆออกมาละลอกออกมาเป็นแผ่นเลยนะคะ รู้สึกวันนี้โทษทีวันนี้ยังเปียกอยู่มันลอกไม่ได้เออ
เอาไม่เป็นไร ก็ถ้าเกิดใครอยากดูว่าลอกยังไงนะคะ ไปดูเทปย้อนหลังได้
ค่ะ
มีหลายเทปที่เราสามารถลอกสำเร็จนะคะ
ได้ได้ ใช่
ก็อย่าลืมละกันก็เป็นผลิตภัณฑ์ราโมน่าที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ ใช้ให้ครบทั้ง ห้า ตัวรับรองว่าผิวพรรณของคุณจะดีขึ้นแบบรวดเร็วค่ะ
ใช่นะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะคะ รายการราโมน่าที่สุดแห่งนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลผิวพรรณทั้งพี่หนอนและปุ๋ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ